สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องนอนนทรัคไทยแลนด์ครับผม วันนี้อัปเดตหน่อย ก็ผมก็อยู่หน้าร้าน ทรัคพาร์คอะไหล่แต่งนะผม โอ้โอ้ ยังงงกับไม้กันสั่นครับ <laughs> ผมก็ใช้ไม้กันสั่นพี่เขาด้วยนะ แล้วไม่ใช่จะไม้กันสั่นนะทุกคนกล้องด้วยนะครับ <laughs> ใช้โทรศัพท์พี่เขาถ่ายเลย ก็ตอนนี้ผมอยู่ร้านหน้าร้านแล้ว ก็ร้านนี้จะอยู่ในปั๊ม PT เอ่อ ปราณบุรีนะครับผม อะไหล่แต่งเยอะมากทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับพี่เขานะครับ แล้วก็พาไปดูอะไหล่แต่ง วันนี้ผมจะจัดอะไรมั่ง เดี๋ยวผมไปดูครับผม โอเคครับ ไปครับผม นี่ครับ มาหน้าร้านก็จะเจออย่างนี้เลย พักอะไหล่แต่งนะครับผม อืม นี่ ก็อันนี้พี่เขากำลังส่งของแล้ว ก็สั่งได้นะ ร้านนี้สั่งได้ทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยว ผมจะขึ้นไลน์พี่เขาให้ แล้วก็เบอร์ติดต่อทางร้าน นี่ครับ เจ้าของร้านนะครับผม สวัสดีครับผม
ครับ ดูข้างในได้เลยครับ
<laughs> ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ อะไหล่เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่ญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
มีจีนเป็นหลักพี่ญี่ปุ่นมาเสริมบ้างพี่
อ๋อ
แต่รับประกันให้รับประกันให้ครับสบายใจได้
นี่นะผม ทุกอย่างสั่งได้
ครับสั่งได้
อืม นี่ครับ เอาทางไหนก่อนดีทุกคน ของเยอะมากนะ
เยอะอยู่
ไม่ใช่แค่เก็บแค่ตรงนี้นะ ตรงนู้นมีอีกนะ
มีมีพี่แต่มันมันดึงมาโชว์ได้น้อย
<laughs> ดึงมาโชว์ได้น้อย
ชุดซีรีส์เจ็ดมีเยอะกว่านี้อีกพี่
ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดซีรีส์
อ่า
ข้างหน้าที่ผมถ่ายเข้ามาก็คือวิกเตอร์
ใช่พี่ถูก
ขากระจกก็มีนะครับทุกคน
มันมีทุกอย่างพี่แต่ดึงมาโชว์น้อยมากเลย
ครับ อืม
นะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นหน้าซีรีส์เจ็ดนะครับ
เต็มที่ครับ
หน้าซีรีส์เจ็ด แล้วก็ โอ้ นี่ไงหน้าสามหกทุกคนที่ผมขับนะครับ นี่เยอะมากนะ เดี๋ยวผมจะพาดูราคาเลยก็ได้นะ เพราะว่า ราคาพี่เขาเขียนไว้หน้าซีรีส์เจ็ด คอมเมียม สี่พันสาม นะครับตัวนี้ เห็นไหม โอ้ สี่พันสาม ครับ ตัวล่าง ตัวล่างน้อยๆนะ ผมก็ไม่รู้ว่า เออ เอส เจ็ด ชุดปิด
เป็นตะขอล่างตรงกันชนไงพี่
อ่า กันชน
กันชนเลยพี่
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ โอ้ แก้มก็มีนะพี่ โอ้ ก็ถือว่ามีครบทุกหน้าเลยก็ได้นะ
ครบพี่มันครบเดี๋ยวดึงมาโชว์น้อยจริงๆพี่
อืม <laughs> มีครบทุกหน้า
อ่าบางทีลูกค้าก็ขอซื้อตัวโชว์ไปเงี้ยของมันหมดเงี้ยพี่
โอ้
อ่าตัวโชว์ก็ไปหมดเลย
นี่ครับ ร้าน
ฮะ
โอ้ ถ้าใครสนใจอะไร กันชงกันชนมีหมดใช่ไหมพี่
กันชนหาได้พี่หาได้แต่
นี่ ทุกคน มีตัวนี้ด้วยครับ
ของพี่เริ่ม
ฮีโน่ ของที่ว่าหายากแต่พี่หาได้ใช่ไหมพี่
หาให้ได้พี่แล้วแต่อย่างอีกทีนึงนะถามผมก่อนได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมขึ้น ไลน์ แอดพี่เขาไว้ให้ ไอ ดีไลน์
อ่า
ให้ แล้วก็เบอร์ติดต่อทางร้านนะครับผม
อ่า
โอ้นี่ทุกคนไม่ใช่มีแต่ชิ้นใหญ่นะ ชิ้นเล็กๆเนี่ย ชิ้นเล็กๆโอ้โหสอบถามราคากันได้นะผม ก็จะถามตัวไหนก็แคปแคปหน้าจอได้นะแล้วก็ส่งไลน์หาพี่เขาได้เลยนะครับ อืม โอ้อันนู้นกันชนหน้ากิก้าเหรอครับพี่
ใช่พี่ชุดแปลงเลยแหละมีชุดแปลงเลยแหละ
ชุดแปลงครบเลย
ใช่ครับมีชุดแปลงเลย
อืม
ชุดแปลงตกอยู่เจ็ดหมื่นกว่าบาทล้อลดให้อีกสิบเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่ประมาณหกหมื่นสี่ครับพี่
อืมลดอีก
อ่าใช่ครับชุดแปลงนะพี่ หกหมื่นสี่ได้พี่
อืม หกหมื่นสี่
พร้อมยกใส่เลยใช่ครับ
พร้อมใส่ด้วยนะพี่
อ่าคือพร้อมยกใส่คือต้องให้ช่างต้องให้ช่างถ้าจะทำ
อ๋อต้องให้ช่างนะเพราะว่ามันชุดใหญ่
อ่าครับต้องให้ช่างเพราะว่ากันชนเนี้ยมันก็จะมีแก้มีอะไรหน่อยอะพี่เพราะว่ารูมันจะไม่ตรงกับกันชนเดิม
นี่ครับ อืม
อ่า
โหอะไรถือว่าเยอะมากทุกคน มีทุกซอกทุกมุมเลยนะ
เออพี่ห้องมันเล็ก ห้องเล็กไปหน่อย
เพราะว่า
แต่ถามได้พี่ตัวไหนมีเดี๋ยวผมบอกเลย
ถ้าใครอยากดูอินเสิร์ตรถสวยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น ขึ้นหน้า TikTok พี่เขาให้พี่เขาทำคลิปสวยมากนะทุกคนผมยังไม่ได้ครึ่งพี่เขาเลยอ่ะ
โอ้โหเกินเกินเกิน นะ
<laughs> สวยพี่ผมยังทำไม่ได้พี่ขนาดอ๋อพวกไฟญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีหมดนะครับ
ไปมีพี่หาให้ได้อยู่
อืม คืออยากได้อะไรเนี่ยเข้ามาคุยกับพี่เขาได้เลย
อ่า
สามารถหาได้
อ่าครับได้ได้ได้พี่เข้ามาดูได้เลย
นี่ ไฟไฟ โห อันนี้ก็ส่งทั่วประเทศเหมือนกันใช่ไหมพี่
ผมได้หมดเลยพี่ ทั่วไทยเลยครับ
อืม
เขมรก็ส่งเราก็ส่งพี่
เขมรก็ส่งเราก็ส่งนะครับ
ไป
ส่งได้ทุกที่รถต่างจังหวัด เอฟ ซี สปปลาวผมที่ ที่บอกว่าอยากได้อะไรแต่งก็
ส่งให้ได้หมดเลยพี่
ส่งได้นะครับ
อ่าส่งให้ได้เลยครับ
โอ้มีครอบไฟเลี้ยวมีทุกรุ่นเลยนะทุกคน ที่ผมเท่าที่ผมดูถ้าตัวไหนไม่มีก็สั่งได้พี่เขาสั่งได้
อ่าผมจัดการหาให้ได้
นี่ครับปิดน่องปิดน่องก็มี
โอ้ปีน้องอีสุกรอบนี่ของหมดไปนานแล้วนะพี่
อ๋อปิดน่องอิซูเหรอครับ
โรงงานยังไม่ส่งเข้ามาเลยอ่า
โอ้ ทุกคนก็ดูเอานะเพราะว่าผมก็ไม่รู้หรอกบางตัวคือของอะไร <laughs> เยอะจริงทุกคนเยอะจริงกระทั่งน้ำยานะครับ น้ำยาเช็ดล้อ น้ำยาเช็ดล้อก็ส่งได้
เออ พูดถึงเรื่องน้ำยาพี่
อ่ะ
น้ำยาตัวนี้นะ เรื่องตัวนี้ขัดขัดได้ดีมากเลยเดี๋ยวไปรีวิวกันไหม
ครับ อ่าได้โอเคเดี๋ยวไปรีวิว
อ่าเดี๋ยวไปรีวิวตรงที่มันเป็นขี้เกลือนะครับ ตรงนี้
ได้ได้
ตรงเนี้ยถ้าเป็นน้ำยาของของทักเกอร์โปนะครับ
ครับ
ให้นึกถึงอนุภาคเล็กๆ ถ้าซูมดูมันจะเป็นอนุภาคเล็กๆ แล้วเวลาขัดอ่ะ
อ่ะ
มันจะพาขี้เกลือแล้วก็คราบต่างๆออกด้วย
อ่าครับ
อ่า ไป เดี๋ยวไปลองดูกัน
ก็สายคอมเมียมต้องมีเลย
อ่า ใช่พี่
อืม
ขายไม่ได้ตัวนี้
นี่นะทุกคนตัวนี้กำลังมา
ตัวนี้มา
กำลังมา ผมเห็น
เออ
กำลังมานะหาหาซื้อไม่ได้เลยนะ ร้านอื่น
ของญี่ปุ่นพี่ตัวตัวนี้ของญี่ปุ่นเหมือนกันครับ
ครับของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแท้
ของญี่ปุ่น
เดี๋ยวผมจะ
ตัวนี้ก็ส่งญี่ปุ่นเหมือนกันพี่
ก็คือว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวผมให้พี่เขาอินเสิร์ตในร้านครับผมว่าผมทำไม่เป็น <laughs> มิชลินแท้ก็มีทุกคนสั่งได้
ผมจัดการให้ มีใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็มีเล็ก
ตัวใหญ่
มีตัวเล็กอยู่ตรงนี้เลย
ตัวเล็ก
อ่า
อืมตัวใหญ่เท่าไหร่เนี่ยพี่
ใหญ่สองพันห้าพี่เล็ก
แล้วเล็กอ่ะ
หน้าร้านพันหนึ่งให้ส่งก็พันร้อยพี่
อ๋อพันร้อย
ให้ส่งให้ก็พันร้อยส่งได้ทุกที่เลยครับ
โอ้ราคา ราคาไม่แรงทุกคนถ้าพันกว่าบาทไม่ถือว่าไม่แรงครับสำหรับรถใหญ่
อ่า เดี๋ยวพี่เอาข้างในให้เสร็จกัน
โอเค
อ่า
ก็ ก็อยากได้อะไรก็ทุกคนก็ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้พี่เขาอินเสิร์ตให้แล้วก็แคปหน้าจอไลน์มาหาพี่เขาได้วันนี้มันจะนิ่งกว่าเลยพี่
อ่านิ่งเนี่ยเนี่ยความสูงกลางเดี๋ยวตัดยาตัวนี้ผมเป็นตากล้องให้พี่อานนท์นะครับ
โอ้ <laughs>
นี่ตัวนี้มันจะเป็นคราบแบบนี้คราบขี้เกลือนะครับ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่อานนท์ขัด
ลองเลย นี่น้ำยาตัวนี้ครับผม
อ่าฮะ ตัวนี้แหละ
ผมเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะทุกคน
อ่า กันน้ำนะตัวนี้
โอ้กันน้ำด้วยเหรอพี่
กันน้ำด้วยพี่
อืมเอาป้ายผ้าเลยใช่ไหมครับ
ป้ายเลยครับป้ายเลย ป้ายแล้วขัดเป็นก้นหอยเลยพี่
อืม
อ่า แคบไปไหมพี่ย้ายก็ย้ายกระไดไม่ได้เราตกร่อง <chuckles>
ขัดหนาๆอย่างนี้นะครับหรือว่าบางๆได้เลย
เออ ใช่พี่ขัดแบบนั้นเลย เออ ขัดวนๆๆๆสักนิดหน่อยพี่ให้คราบมันหลุดคราบมันจะไม่หลุดเร็วมากพี่เพราะน้ำยามันไม่ได้แรงขนาดนั้นน่ะ อ่า มันจะมีคราบขี้เกลืออยู่นะครับ ให้พี่นนท์ขัดไป <chuckles>
นี้ขัดวนได้เลยใช่ไหมพี่
ขัดวนได้เลยพี่ขัดวนได้เลย
อืมโอ้ออกครับ
ออกไหมครับ
ออกออกออก
ออกไหมไหมไม่ต้องซื้อชุดใหม่เลยเนี่ย
เออ
ตัวเนี้ยกันน้ำให้ด้วย ขัดกระทะอลูอะไรก็ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ขัดจนมันใสไปเลยนะไม่ต้องเอาอะไรมาเช็ดออกนะพี่
อืมครับ
อ่าขัดแบบนี้แหละ
ใส
เนี่ย ขัดจนใสไปเลย เออออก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  มันจะมันๆหน่อยพี่มันจะกันน้ำด้วย น้ำโดนนี่ไหลออกมาเป็นเม็ดเลยพี่
อืม
อ่า หน้าเงาไม่ควรพลาดชุดนี้
เออ
เห็นไหม
ออกออกจริงครับผม
ขี้เกลือหลุดหมดเลย นะฮะ
โอ้ โอ้
ขัดทั้งคันได้พี่ลูกค้าที่ร้านขัดฟรีครับ
ครับ <laughs>
<laughs>
ไม่ต้องซื้อใหม่แล้ว
ส่วนชุดนี้เอาอยู่พี่ยิ่งขัดถ้ามันถ้ามันมีขี้เกลือก็ขัดก็แค่นั้นแหละพี่ก็แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่ยังไม่ต้องขัดน้ำเปล่าล้างมันก็ได้แล้วพี่
ใช่
อ่าอยู่ละ
เออ ใสเลย เดี๋ยวผม
ใส่กิ้งเลย
เช็ดออกก่อน เช็ดแบบว่าให้มัน
อ่า ถ้ามันโดนน้ำยาเยอะมันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่
โหใสแล้ว
มันจะใสอันนี้มันเป็นน้ำยามันเช็ดออกนะครับอันนี้เช็ดออก
อืม
นี่ใส วิ้งเลย นะฮะนัดกันตั้งหลายรอบนะครับไม่ได้เจอเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ทันรอบนี้นะครับ
<laughs>
อ่าด้วยแกก็ด่วนบ้างแล้วก็ เอ่อ วันนั้นแกทักมาตอนเช้านะครับผมว่าไม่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 อ่าไม่ได้ยินนะครับ <chuckles> ไม่ได้ยินก็เลยไม่ได้เจอกันวันนั้นพี่แกออกปั๊มไปก่อน
ดู โอ้ โอ้ใสเลย
ไปเลยใช่ไหม
ใสมาก
ถูกใจไหมตัวนี้ไม่ต้องซื้อใหม่
นิ้วมันสะท้อนได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวดูดิ
โอ้โห สุดสุดสุด
อ่า
ต้องมีเลยพวกหน้าเงานะครับ
อ่า ไม่ควรพลาดครับตัวนี้
โอ้แต่เช็ดเรื่อยๆนี่ก็ออกเรื่อยๆนะเนี่ยครับ
อ่าฮะส่วนใหญ่ตัวนี้จะใช้ขัดกระทะเพราะว่าอนุภาคมันใหญ่กว่าครับ
อืม
อ่าแต่ขัดพวกนี้ก็ได้อยู่พี่ ถ้าซูมดูอ่ะไอเนื้อครีมอ่ะมันจะเป็นเม็ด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 อะพี่เวลาขัดมันจะพาคราบอะไรพวกนี้ออกอะครับ
นี่ครับผม
อ่า
เสร็จเรียบร้อย
นี่
โอ้โห ใสใส ถ้ามีเวลาก็ขัดไปเรื่อยๆนี่ยิ่งใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ ขัดแล้วเคลือบให้ด้วยตัวนี้สแตนเลสอะไรได้พี่สแตนเลสอลูได้พี่
สุดยอดเลยครับ
ฮะ อ่า
เพราะว่าผมเช็ดเอาเอาน้ำยาผมเช็ดเช็ดไม่ออก
เหรอ
<laughs> ใช่ มาโดนตัวนี้ออกหมดเลย
อ๋อ ฮะพอได้พี่ตัวนี้พอได้ครับฝนตกแล้วนะครับ
โอ้โห <laughs>
เดี๋ยวเราลงกันก่อน
โอเค
ฮะ
ก็สั่งได้นะพี่นี่
อ่าสั่งได้ครับกระป๋องละถ้าให้ส่งก็พันสองร้อยครับถ้าให้หน้าร้านก็พันร้อยพี่
อืม สายคอมเมียมต้องมีอ่ะ
ฮะ ของญี่ปุ่นครับของญี่ปุ่น
โอ้ของญี่ปุ่น
ฮะอ่าครับพี่
โอเค ผมลงก่อน
ลงก่อนลงก่อนฝนตกแล้ว
เดี๋ยวบนได พี่เขาหัก <laughs> โอเคครับ
อ่ะ
ก็สั่งกันเอาทุกคน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์พี่เอาไว้แล้วแหละ ก็โอเคครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา
เดี๋ยวมีส่วนลดให้ครับ
มี มีส่วนลดนะ
เดี๋ยวมีส่วนลดให้
ก็ มาจากช่องผมด้วยนะ บอกมาจากช่องผมส่วนลดพิเศษเลยพี่เขาจะพิเศษให้แล้ว
เออ โอ้ ยูทูบผมไม่ได้อัพคลิปนานแล้วใครคิดถึงก็แวะมาหาแล้วกันพี่
<laughs> ใช่ครับ พี่เขาก็มี YouTube เหมือนกันนะครับเอ่อ
อ่าครับ
พักทักนะพี่เนาะ
ครับทิวทิวทักพาครับ
YouTube ทิวทักพาร์คครับ
อ่าครับ
แล้วก็เดี๋ยว TikTok ผมก็จะขึ้นให้ แล้วก็
ได้
ไลน์ แอดไลน์พี่ผมก็จะขึ้นให้ครับผม
ก็ติดตามมาแล้วกันนะครับ
แล้วก็
ใครสนใจอะไรแต่งไงติดตามได้เลยครับ
ได้
ครับ
<laughs> ก็ไปแล้วทุกคน ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับผม ก็อยู่ นี่เลยในร้านโคตรมีความสุขเลยทุกคน ถ้าใครสายแต่งรถเนี่ยมานั่งอยู่เนี่ยมีความสุขมากผมบอกเลย ไปแล้วบ๊ายบาย